ลุคนี้นะคะของโรเซ่ค่ะ บอกเลยนะคะว่าแค่กอดกระเป๋าเบาๆค่ะ ก็พาให้ใจสั่นแล้วนะคะ เรียกว่าทางแซงโลรองค่ะ ดูแลโรเซ่ได้เป็นอย่างดีจริงๆนะคะ หลังจากที่เขาค่ะมีการประกาศนะคะ ให้เธอเป็น New Global Brand Ambassador คนใหม่ของเขาค่ะ ก็เรียกว่านะคะมีภาพโปรโมท มีคลิปโปรโมทนะคะ ออกมาให้เราได้ชื่นชมอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะก็เป็นเซตแฟชั่นเดนิมนะคะ เดนิมเนี่ยก็คือยีนนะคะ แบบที่เห็นค่ะ เป็นเซตสวยๆนะคะ ลุค cool ๆตามสไตล์โรเซ่เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าดูแล้วนะคะ ก็เรียบหรูดูแพงตลอดค่ะ แล้วคราวนี้นะคะก็มีการปล่อยเป็นคลิปออกมานะคะ เป็นแนวขาวดำอีกเช่นเคย ก็เป็นภาพนะคะที่มีการ movement นะคะ เคลื่อนไหวค่ะของแชยองนะคะ ออกมาให้เธอนั้นดูโตเป็นสาวมากยิ่งขึ้นจริงๆนะ แถมเวลาที่เธอโพสท่านะคะ ก็ต้องบอกว่ามีการดึงเอา charisma ของเธอออกมาได้อย่างสุดยอดมากๆค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะนะคะท่าโพสที่ให้เห็นเรียวขาแบบนี้นะคะ โอ้โห เห็นแล้วแทบเลือดกำเดาพุ่งกันเลยทีเดียวนะคะ คุณล่ะคะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า นอกจากนี้นะคะ ภาพเซตล่าสุดของเธอค่ะ ก็มีภาพที่มันเป็นเซตกระเป๋าแบบนี้นะคะ ใส่กับเสื้อกล้ามสีขาว โห สวยจริงๆเลยนะ แล้วคลิปนี้ค่ะ ก็ถูกเผยแพร่นะคะ บนบิลบอร์ดขนาดใหญ่ค่ะ ใจกลางฮ่องกงอีกด้วยนะคะ โอ้ เล่นใหญ่อีกแล้วค่ะ ก็เห็นแล้วก็ชอบมากๆเนาะในการที่เขานะคะ โปรโมทนะคะ สาวๆแบล็คพิงค์ของเราแบบนี้นะคะ จริงๆต้องบอกว่า เอ่อ ทางแซงโรลองเนี่ยโปรโมทโรเซ่ไปทั่วทั้งภูมิภาคนี้เลยนะ ที่เห็นเยอะสุดก็จะเป็นที่ เอ่อ มาเลเซียก็เยอะนะคะ ที่ไทยเองนะ ตรงสยามพารากอนเองก็มีเหมือนกันนะคะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นรูปภาพค่ะที่ทางหน้าเพจของทางแซงโรลองนะคะ เขาก็มีการเอารูปของโรเซ่นะคะ ขึ้นหน้าเพจของเขาด้วยค่ะ แอดก็เลยเอามาฝากนะคะ คุณราคาคิดเห็นยังไงนะคะ กับภาพเซตนี้ของเธอนะคะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า